สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอนะครับ เป็นผานพรวนนะครับเข้าร่องมันร่องอ้อยนะครับผม มีทั้งห้าขานะครับนี่ครับห้าขาห้าขาทรง เอ นะครับ แล้วก็สองขานะครับสองขา ใส่รถไถนาเดินตามนะครับ รถไถนาเดินตามครับผม ห้าขานี่จะใช้ กวาด วัชพืชนะครับกวาดหญ้าร่องหญ้านะครับในร่องหญ้าของร่องมันร่องอ้อยนะครับ กวาดร่องหญ้านะครับ เนี่ยห้าขา ถ้าสองขานี่จะใช้ใช้พรวนนะครับพรวน พรวนในร่องมันร่องอ้อยนะครับ ใบนี้ก็ ใบผานใบผานนี่ครับก็สามารถ สลับขาได้นะครับ กบเข้ากบออกก็ได้นะครับ แต่เราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเอ่อ สลับด้านกันนะครับ ด้านกันซ้ายขวากันนะครับ ครับ สองขาทรงเอ ขายดีมากนะครับ ใส่รถไถนาเดินตามครับผม สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ครับผม ลูกค้าท่านไหนสั่งจองก็ รอสักครู่นะครับรอสักหน่อยนะครับเราจะส่งทางไปรษณีย์ให้นะครับ นี่ครับ ห้าขานะครับ ทรง เอ ครับ ครับห้าขา หน้ากว้างประมาณเกือบหนึ่งเมตรนะครับนี่ครับ ประมาณสักเก้าสิบเซนได้นะครับหน้ากว้าง นี่ห้าขาครับ ครับ ใส่รถไถนาเดินตามนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามา สอบถามหรือสั่งจองนะครับได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ